สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนพ้อกันอีกแล้วครับกับเดี่ยวน้อยซอยเดิม Channel นะครับมื้อนี้สิพามากิน ซอยจุแหละพี่น้องเป็นเนื้อสดกับ น้ำจิ้มผมก็เทราดเลยพี่น้อง บ่มีถ้วย <laughs> ก็เลยเทราดมื้อนี้เลยพี่น้องเทราดคนใส่กันเลยครับ อ่ะมื้อนี้ได้เมนูซอยจุพี่น้องแต่คนเพิ่นเขาเฮ็ดจุหลายแล้วนะผมก็เลย เทน้ำจิ้มใส่เลย นี่พี่น้อง น้ำจิ้มขมๆ แจ่วขมๆพี่น้อง อ่ะพี่น้องคำแรกแหกมัน ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องอันนี้เป็นเนื้อ อันนี้เป็น30กีบ ผักกะหล่ำโหระพาคือเก่าพี่น้อง อ่ะโอ้เดี่ยวน้อยบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อพี่น้องติดธุระ ด่วน บ่ได้อัดคลิปลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งก็อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้เดี่ยวน้อยซอยเดิมนำแน่เด้อครับกะเดี่ยวน้อยก็สิมาเฮ็ดคลิป ต่อเนื่องแล้วพี่น้อง <laughs> หมดธุรกิจแล้วก็สิ บ่ได้ห่างโดน 7-8 มื้อพี่น้องไปทำธุระ อ่ะพี่น้องบ่เว้าหลายอย่าห่างมา แซ่บๆโมมโมมโมมน้ำโมมน้ำกัน มาแซ่บๆพี่น้อง มื้อนี้อยู่ห้องคือเก่า อ่ะพี่น้องข้าวเหนียวกับนี่ซี้น พี่น้อง ขออนุญาตใส่ช้อนเด้อพี่น้อง กับข้าวพี่น้อง แซ่บๆ บ่ได้กินโดนก็แซ่บเด้อพี่น้อง หาข้าวกับปลามาแซ่บๆนำกันพี่น้อง โอ้ คิดฮอดพี่น้อง โอ้ กะหล่ำกรอบๆ คันแทนา 30 กีบ แจ่วขมได้การอีหลีพี่น้อง ล้นปากล้นคอพี่น้อง แซ่บอีหลี โดนๆ ได้กินเทื่อหนึ่ง น้ำจิ้มเนาะ สด แซ่บพี่น้องคลิปนี้ เนื้อมันก็บ่หยาบ เนื้อนุ่มดีดี แซ่บ สุดยอดพี่น้อง คำสุดท้ายพี่น้อง อ๋อ เผ็ด เผ็ดพี่น้อง <coughs> อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็มาซอยจุ๊ให้พี่น้องได้เบิ่งแต่บ่ได้เป็นจุหรอกนะก็จุในจานเดียวกันนี่นะ <laughs> เนาะพี่น้องแซ่บๆเผ็ด <laughs> อ่ะผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง คิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นนะครับ สมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง <coughs> เผ็ดพี่น้องมันสิสะอึก <laughs> อ่ะพี่น้องบ่ได้พ้อหน้ากันโดนคิดฮอดพี่น้องคือเก่า <laughs> นะผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เดี่ยวน้อยนำแหน่เด้อครับผมเดี่ยวน้อยก็สิพยายามเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องมื้อนี้กินบ่สุภาพหรือ มูมมามก็ขอโทษขออภัยพี่น้องทุกๆคนเด้อครับ ก็เดี่ยวน้อยบ่มีหยังมากมายนะครับ พี่น้องนอกจากคำว่าขอบคุณครับผม สวัสดีครับ